สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า อังคารในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ก็เป็นนำเอาบทอ่านจากหนังสือเรื่องพระจิตเจ้าโดยนักบุญบาซิลพระสังฆราชนะครับหัวข้อก็บอกโดยการตายและกลับคืนชีพเพียงครั้งเดียวโลกจึงได้รับความรอด เมื่อมนุษยชาติได้เหินห่างจากพระเป็นเจ้าด้วยความไม่นอบน้อมเชื่อฟังพระผู้ไถ่ทรงมีแผนการจะยกเราขึ้นจากการพลาดพลั้งและนำเรากลับมามีมิตรภาพกับพระเป็นเจ้าเพื่อให้แผนการนี้สำเร็จลุล่วงไปพระคริสต์เจ้าได้เสด็จมารับเนื้อหนังทรงแสดงพระวรสารเป็นหนทางชีวิตทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์บนกางเขน ถูกฝังและทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายพระองค์ได้ทรงกระทำเช่นนี้เพื่อเราทุกคนสามารถเอาตัวรอดโดยถือตามแบบอย่างของพระองค์และกู้สถานะเดิมของเราคืนมาคือการเป็นบุตรบุญธรรมของพระเป็นเจ้า เพื่อที่จะบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่ว่าเราต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระคริสต์เจ้าคือเป็นคนอ่อนโยนสุภาพและอดทนเท่านั้นแต่เรายังต้องถือตามแบบอย่างในความตายของพระองค์ในการยึดถือพระคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างนี้นักบุญเปาโลกล่าวว่าท่านต้องเป็นเหมือนพระคริสต์เจ้าในความตายของพระองค์โดยมีความหวังว่าจะกลับคืนชีพจากความตายและเข้าสู่ชีวิตอย่างพระองค์เราถือตามแบบอย่างความตายของพระคริสต์เจ้าโดยฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาปหากเราจะถามว่าการฝังตัวนี้หมายความว่าอะไรและมีหวังอะไรจะได้ผลประโยชน์อะไรขอตอบว่าก่อนอื่นการฝังตัวนี้หมายความว่าตัดขาดจากวิถีชีวิตเดิมของเราพระเยซูคริสต์เจ้าเองได้ตรัสว่ากิจการทั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้นอกจากมนุษย์จะต้องเกิดใหม่กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเราต้องเริ่มชีวิตใหม่และเราไม่สามารถจะทำได้สำเร็จจนกว่าเราจะได้ตัดขาดจากชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิงเมื่อนักวิ่งวิ่งถึงจุดที่ต้องหันหลังกลับในสนามแข่งก่อนจะสามารถหันหลังกลับตรงกันข้ามเขาจะต้องหยุดชะงักนิดหน่อยเช่นเดียวกันเมื่อเราต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตจำเป็นต้องมีการหยุดหรือความตายเป็นการแสดงว่าจบชีวิตเก่าและเริ่มชีวิตใหม่ การลงไปใต้บาดาลของเราเกิดขึ้นเมื่อเราถือตามแบบอย่างการฝังพระศพพระคริสต์เจ้าด้วยศีลล้างบาปของเราร่างกายของผู้รับศีลล้างบาปอาจกล่าวได้ว่าถูกฝังในน้ำหมายถึงการละทิ้งบาปของธรรมชาติที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ท่านอัครสาวกกล่าวว่าพิธีเข้าสุนัตที่ท่านได้รับมาไม่เป็นการผ่าตัดที่สำเร็จด้วยมือมนุษย์แต่เป็นการปลดเปลื้องธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดใหม่อย่างสิ้นเชิงนี่เป็นการรับพิธีสุนัตที่พระคริสต์เจ้าประทานให้แก่เรา และสำเร็จบริบูรณ์ด้วยการฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาปศีลล้างบาปชำระล้างวิญญาณของเราจากความแปดเปื้อนของความคิดและความโน้มเอียงทางโลกผู้ประพันธ์เพลงสดุดีกล่าวว่าพระองค์ช่าง พระองค์ทรงชำระข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะสะอาดยิ่งกว่าหิมะ เรารับศีลล้างบาปที่ช่วยให้รอดนี้เพียงครั้งเดียวเพราะ มีการตายครั้งเดียวและการกลับคืนชีพครั้งเดียวสำหรับความรอดของโลกและสัญลักษณ์ของสองสิ่งนี้ก็คือศีลล้างบาปในวันนี้นักบุญบาซีลก็พูดและก็เน้นเรื่องของการตายการกลับคืนชีพ พูดถึงศีลล้างบาปศีลล้างบาปนั้นเป็นเครื่องหมายที่ให้เรานั้นได้กลับคืนชีพได้พ้นจากความบาปผิดพ้นจากความตายฝ่ายจิตใจและก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในเราซึ่งเป็นคริสตชนเป็นคนที่มีความเชื่อเชื่อสำคัญก็คือเราก็เชื่อว่าศีลล้างบาปนั้นเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ประการแรกที่เราให้เปิดชีวิตของเรานั้นให้เข้าสู่ ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราระลึกถึงศีลล้างบาปที่เราได้รับนะครับส่วนใหญ่ก็ได้รับแล้วนะครับก็ขอให้เราเข้าใจว่าศีลล้างบาปนั้นที่แท้แล้วก็คือการตายจากมนุษย์เก่า มนุษย์เก่าซึ่งมีบาปมีความแปดเปื้อนของบาปอยู่แล้วก็เกิดใหม่ขึ้นมาด้วย ชีวิตใหม่ด้วยมนุษย์คนใหม่ทั้งนี้โดยอาศัย องค์พระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรง เจริญชีวิตและพระองค์ก็ทรงเป็นแบบอย่างและทรงกอบกู้เราให้ มีชีวิตที่เข้มแข็งและก็มีชีวิตที่เจริญไปในโลกนี้อย่างดีด้วยการเอาชนะความไม่ดีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราเราก็เหลืออีกไม่กี่วันนะวันนี้วัน อังคารใช่ไหมวันพรุ่งนี้วันพุธพฤหัสอะไรก็จะถึงแหละถึงพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพิธีการพิธีกรรมต่างๆมากมายในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นพิธีที่เราต้องติดตามแล้วก็ ทำให้พิธีกรรมนี้เข้ามาสู่ชีวิตของเราเป็น ชีวิตที่เราจะรับเป็นหนทางที่เราจะรับชีวิตใหม่ดังที่พระเยซูเจ้าบอกนะครับแน่นอนมันเราทำแบบนี้ทุกปีนะก็คือฉลองปัสกาฉลองปัสกาแต่ว่าเราไม่ได้ทำเพียงแค่ประเพณีนะแต่ว่าทำด้วยชีวิตด้วยจิตใจด้วยความเชื่อจริงๆเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราฉลองปัสกาฉลอง การสิ้นพระชนม์การเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั้นก็เป็นชีวิตของเราด้วยที่เราจะต้องมีชีวิตและกลับเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอทุกคนมีกำลังใจทุกคนได้ภาวนาให้กันและกันแล้วก็ทำความดี พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ ซึ่งกันและกันเสมอนะครับและอย่าลืมภาวนาเป็นพิเศษ สำหรับเพื่อนพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากในสังคมปัจจุบันที่อยู่ ต่อหน้าเราเนี่ยนะครับทั้งในประเทศไทยหรือประเทศอื่นแล้วก็ ภายหน้าเราจะพบกับอุปสรรคอะไรอีกเยอะแยะภาพของเศรษฐกิจภาพของความเห็นแก่ตัวความอะไรจะมีอีกเยอะแยะให้เราได้มีความเข้มแข็งมั่นคงและสามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปให้ได้นะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ